สวัสดีค่ะ ชื่อแพทย์หญิงวรรณวิสา ทับเปรื่องนะคะ เป็นกุมารแพทย์ประจำโรงพยาบาลเกษมราษฎร์อินเตอร์เนชั่นแนลรัตนาธิเบศร์นะคะ ก็วันนี้หมอจะมาตอบคำถามที่คุณพ่อคุณแม่หลายท่านถามมาเรื่อยๆเลยนะคะ ว่าเวลาเด็กเล็กๆแรกเกิดมาเนี่ยกำลังน่ารักเลยเนาะ ก็ถามว่าทำไมเราถึงห้ามหอมแก้มเด็กทารกค่ะ ค่ะก็ในเด็กทารกเนี่ยเวลาแรกเกิดมาเนี่ยเขายังมีภูมิคุ้มกันที่ต่ำมากนะคะแล้วก็มีโอกาสได้ง่ายมากเลยที่จะติดเชื้อต่างๆได้ง่ายกว่าผู้ใหญ่เยอะมากเลยทีนี้ผู้ใหญ่เองเนี่ยแหละค่ะที่จะเป็นคนหลักๆเลยที่จะนำพาเชื้อโรคต่างๆในสิ่งแวดล้อมเราเนี่ย มาติดในเด็กนะคะซึ่งเชื้อโรคส่วนใหญ่เนี่ยเวลาติดในผู้ใหญ่เนี่ยเขาอาจจะยังไม่ได้แสดงอาการอะไรหรือว่าอาการน้อยมากแต่เมื่อไหร่ที่ส่งต่อให้เด็กทารกแล้วเนี่ยเขาอาจจะมีอาการที่เยอะแล้วก็รุนแรงมากกว่าผู้ใหญ่ได้เยอะมากเลยค่ะ ซึ่งเชื้อโรคต่างๆในสมัยนี้เนี่ยก็มีมากมายเลยนะคะ เช่นโรคไข้หวัดทั่วไป ไข้หวัดใหญ่ โควิดนะคะที่กำลังฮิตๆเลย หรือว่าโรคมือเท้าปากที่เราเคยได้ยินกันค่ะ โรคต่างๆเหล่านี้สามารถไปติดในเด็กได้ง่ายมากเลยค่ะ ดังนั้นเนี่ยหมอก็แนะนำให้คุณพ่อคุณแม่แล้วก็ญาติๆของน้องๆนะคะ รออีกสักนิดนึงนะคะ รอให้ภูมิคุ้มกันของน้องๆเนี่ยแข็งแรงมากขึ้นกว่านี้อีกนิดนึงถึงจะเริ่มหอมแก้มหรือว่ากอดได้นะคะ ปกติก็แนะนำให้น้องอายุประมาณ 3 เดือนขึ้นไปค่ะ ถึงจะเริ่มมีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงมากขึ้น ทีนี้ก่อนที่จะไปกอดหรือว่าสัมผัสน้องๆเนี่ยแนะนำให้ทำความสะอาดตัวเองก่อนนะคะ ก็คือล้างมือ แล้วก็สมมติถ้ามาจากข้างนอกเนี่ยแนะนำให้เปลี่ยนชุดเลยก็ดีค่ะ แล้วก็สมมติให้สังเกตอาการตัวเองนะคะ สมมติว่าถ้าเราเริ่มมีอาการป่วยไม่สบายเนี่ยก็แนะนำให้อย่าเพิ่งเข้าเยี่ยมหรือว่างดการสัมผัสเด็กจะเป็นการดีที่สุดค่ะ